เล่นเกมเล่นเกมใช่ไหมลิก็ได้สมัครเป็นลูกศิษย์พี่รุจไปเรียบร้อยแล้ว
เล่นเกมเล่นเกม เซียนเซียนพี่รุจนี่เซียนมาก
คือแบบว่าเจอกันในในเกมมีแบบเขาใช้โปรแกรมอะไรไม่รู้แบบคุยกันผ่านคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยเออเราก็คุยกันผ่านคอมพิวเตอร์เออเล่นเกมกันอะไรเงี้ยอ่าตอนกลางคืนอะไรเงี้ยครับอืม
ตอนนี้ก็คือ
ได้ครบเลย
กลัวหลับไม่หลับไม่นอน
พอออกมามาทำงานนี่คือตาจะค้ำไปเลย
ใช่
ไม่ได้นอน
ที่ ที่เห็นแบบว่าเอ่อหน้าโทรมๆเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าทำงานหนักนะครับ
ไม่ใช่ว่าซ้อมเพลงกัน
เล่นเกมหนัก
เล่นเกมไม่ใช่เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเป็นไงบ้างคะเอ่อสำหรับพี่แก้มคุ้นเคยกันแค่ไหนพี่แก้มนี่เข้าแก๊งด้วยมั้ย
โอ้ พี่แก้มก็แก๊งแก๊งเหมือนกันครับ
ใช่แก๊งเดียวกัน
แกงหรือแกง
หัวหน้าแก๊งเลยไหม
พี่แก้มเขาจะเป็นเขาจะเป็นเหมือนกับว่าผู้อาวุโสในด้านในในในวงการนี้เขาคือตัวแม่ของการร้องเพลงไงครับ
อ่า อ่า
แต่ว่าเวลาเขาอยู่กับพวกเราเนี่ยเขาจะกลายเป็นเหมือนเพื่อน แบบเราเรา
ใช่ใช่ใช่
ชอบแกล้งพี่แก้มอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ใช่สนุกอยู่กับพี่แก้ม
ก็จะก็จะมีแบบพี่แก้มก็จะอยู่กับแก๊งพวกนั้นไปลิก็จะอยู่แก๊งของลิคนเดียว
อยู่คนเดียวเว้ย เดียวเดียว
เอาละ
เดียว
เอาละ
เขาเรียกลำพังโดดเดี่ยวเลยนะเนี่ยอะ
ตีทุ้มๆตีทุ้ม
แล้วสิงโตล่ะคะสิงโตสิงโต โตน่ารักค่ะ
สิงโตเหรอ